กราบสวัสดี FC ลุงพล FC ลุงภูนะครับวันนี้ Phukabert Channel ก็กลับมาพบกับเพื่อนๆอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับลุงภูเองนะครับก็มีเรื่องราวต่างๆนะครับที่บ้านกกอกนะครับจะมาเล่าให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันนะครับแต่ก่อนที่จะชมคลิปนะครับยังไงก็ช่วยกดไลค์กดติดตามนะครับและที่สำคัญนะครับช่วยคอมเมนต์ใต้คลิปกันมาเยอะๆด้วยนะครับ วันนี้ลุงภูเองนะครับก็จะมาเล่าเรื่องราวของแม่น้องชมพู่กันต่อนะครับ หลังจากที่มีประเด็นว่าคุณแม่น้องนะครับได้รับข้าวเหนียวจากผู้การจริงๆแต่ทางน้องจักรีนะครับก็ไปสืบและบอกว่าผู้การบอกว่าไม่มีการให้แบบนั้นนะครับจึงทำให้แม่น้องเนี่ยต้องออกมาพูดผ่านสื่อว่าผู้การเนี่ยส่งข้าวเหนียวมาให้จริงๆนะครับซึ่งก่อนหน้าที่น้องจะหายและเสียใหม่ๆนะครับทางผู้การเองนะครับก็เคยสอบถามเรื่องราวของข้าวเหนียวว่าพอไหมนะครับเดี๋ยวจะส่งมาช่วยเหลือ ซึ่งก็นานแล้วนะครับไม่คิดว่าจะส่งมาให้จริงๆและก่อนหน้านี้นะครับทางตำรวจก็เคยผ่านมาและก็แวะเอากับข้าวมาฝากให้อยู่เป็นระยะระยะนะครับ และแจ้งความคืบหน้าของคดีให้แม่น้องชมพู่อยู่เรื่อยๆนะครับ ซึ่งลุงภูเองนะครับมีคลิปเสียงของแม่น้องชมพู่มาให้เพื่อนๆได้ฟังกันด้วยนะครับลองไปฟังกันดูนะครับ
ว่าจะให้ตั้งแต่ตอนที่แม่เริ่มดำนาแล้วค่ะพวกเราทำนากันตอนนั้นอ่ะเรื่องน่าจะเกิดได้สักประมาณเดือนนึงค่ะก็ถึงหน้านาแล้วแกก็สงสารแกบอกว่าแกจะช่วยตอนนั้นแม่บอกท่านไปว่าเรายังมีข้าวกินถึงสิ้นปีอยู่ ถ้าจะไม่มีก็คือ น่าจะช่วงเกี่ยวข้าวไปถึงปีหน้าเราจะไม่มีข้าวกินเพราะเราไม่ได้ทำนาถ้าเราไม่ทำนา แกก็เลยช่วยค่ะ แม่ก็นึกว่าท่านลืมไปแล้วปกตินะครอบครัวของเราก็กิน50กระสอบครอบครัวยายก็50กระสอบค่ะมันก็พอดีกับ1 ปีค่ะ
พอดีกับจำนวนที่เราได้มาเนาะแม่เนาะ
ค่ะบอกท่านไว้ก่อนแล้วตั้งแต่ตอนคุยกันทีแรกแล้วค่ะว่าแม่ต้องกินข้าวปีละกี่กระสอบท่านก็จัดมาให้ตามนั้น
อ๋อ
อยากจะขอบคุณ ผู้การนพสินที่มีน้ำใจค่ะ ในฐานะที่เราเป็นผู้สูญเสียที่ท่านให้ไม่ใช่ FC ใดๆทั้งสิ้นค่ะ
สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ชอบการทำอาหารและเบเกอรี่นะครับก็อย่าลืมไปติดตามนะครับที่ช่อง Food Day Channel นะครับตอนนี้นะครับช่อง Food Day Channel นะครับมีคลิปการทำอาหารและเบเกอรี่เนี่ยมากกว่า50คลิปแล้วนะครับเรื่องของการทำอาหารและเบเกอรี่จะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปนะครับยังไงก็ติดตามกันด้วยนะครับ Food Day Channel นะครับก่อนจบคลิปนะครับยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดการติดตามในคลิปต่อไปของลุงภูด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Phukabert Channel ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณช่อง Phukabert นะครับ Phukabert Channel นะครับที่มอบตุ๊กตาให้นะครับ ก็เป็นการสกรีนที่ลุงพลป้าแต๋นด้านหลังนะครับ และด้านหน้าน้องชมพู่นะครับ เพื่อที่จำหน่ายนะครับทางช่อง Phukabert ทำให้กับป้าคนละตัวนะครับ
จ้า